กันด้วยนะ
ตามติดเธอ
ในผลงานเพลงแอบรักนะจ๊ะตอนนี้สองสองแปดกว่าแล้วนะ
บาง
ก็อีกนิดเดียวก็จะแตะเลขสามแล้วนะครับผมเราจะได้เปลี่ยนหน้า
เธอ แต่ว่าสุดท้าย
เดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปโปรเป็นสามแสนวิวนะ
ตามจีบเหมือนคนโรคจิต
ฉันได้แต่คิดไม่ได้คบก็กลัวเกมมันจะจบโดนเธอนั้นลบจากใจก็รอดูครับว่าวันนี้ใครจะเป็นพ่อจะเป็นลูกแต่ตอนนี้ฝนตก
สามารถ
มาสามวันนี้เจอฝนสามวันเลย
เราไม่ใช่แล้วเธอก็ไม่ใยดี
อาจเป็นสวัสดีปอแป้งเลยครับผม
เป็นบาง เป็นบางตอนไม่ใช่เรื่องบาง
แล้วก็ฝากทุกคนไปใส่คุณอิงฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนไป
ได้บาง
เต้นตามมันด้วยนะครับผมเต้นตามมันด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเธอไม่รับฟังก็คง
ใช่ช่วยๆกันดันนะพี่อุ้ยทำไร
ใช่ความรักแล้วเขาเรียกอะไร
ใช่ฉากหลังมาฉากเบื้องหลังก็สนุก
รัก ใจไม่ใช่ต้องใช้ทุกอย่าง รักมันต้องมีเรื่องอื่น
ไม่ใช่แค่อื่นเป็นบางครั้งสวัสดีคุณตูนครับผม
ใช้ตังค์ไม่ใช่
ทำไมพี่นุไม่ไหลเลยคืออะไรครับพี่นุไม่ไหลคืออะไร
ก็ทำดี ที่สุดแล้ว
ปั่นยอดอยู่ทุกวันฝากด้วยครับ
สุดท้าย
เมื่อคืนน้องออยเล่นปังมากอ่าใช่น้องออยเล่นดี เดี๋ยวนี้ top form
เธอ
ขับรถจ้าขับรถดีนะพี่
ไรเพิ่ม
ไปไหนอะวันเนี้ยอืม
สุดท้าย
วันนี้ไปไหน
ก็เริ่มสลาย ไป
ก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้เกิดมาเลิศรู้ฉันเป็นเทพผู้ชายที่ไม่ได้เจ้าชู้เรื่องของฉันมันจนอ้าวเธอคงไม่สนใจมองมาสิเธอน่าจะปรารถนาในสิ่งใดเงินทองมากมายไม่มีให้เธอหรอกน้อง
แต่คนกันไปนานๆพี่รับประกันว่ามีท้องจะเล่น
หลายที่มากขับรถดีนะพี่เป็นห่วงนะ
ช่วยในแรง
ดูแลตัวเองด้วยนะพี่นะ ฟังก่อนนอนทุกคืนเลยครับฟังทั้งวันไปเลยครับ
รักเธอมา
ฟังกันทั้งวันเลยว่างๆก็เปิดวนไป
ใคร
ไม่ฟังก็เปิดวนๆไป
ติดเธอ
มันเป็นเพลงที่อย่างน้อยท่านตื่นมาฟังตอนตอนตื่นเนี่ยอารมณ์ดี
มันก็เหมือนจะดีเพราะว่าบางทีมันมี
เชื่อดิ วันนี้พี่นัทเล่นที่
สุดท้าย
โคราชจากโคราชอีกหนึ่งคืนมาเล่นโคราชสามคืนติดเลย
แอบรักเธอมาตลอดแต่
สวัสดีน้องอะตอมครับ
กับใครเขาฉันตามติดเธอเหมือนเงา
ไม่รู้จะเอายังไง
แต่มันก็
สวัสดีคุณปอนครับผม
ว่าบาง
วันนี้เรื่องศึกมเหสีครับผม
ใจ
ศึกมเหสี
ท้ายแล้วเธอก็ไม่ใยดี
ใกล้ถึงยังคะ ใกล้ถึงยังคะอีกพักหนึ่งครับเพราะว่าเอ่อมาเจอรถติดตรงใกล้ๆที่พักครับ ยังไม่เจอครับผมให้หลานพักก่อนนะเพราะว่าหลานเขายังอยู่ในในห้องที่ที่เป็นห้องกักเชื้อเพราะว่าหลานเพิ่งเกิดเนาะทุกคนเราอยากจะอยากแบบอะไรไปเลยไปเลยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเผื่อเราเอาเชื้อโรคไปให้หลานมันก็ไม่ดีใช่ไหมทุกคน อย่าลืมมาสุภาพด้วยใช่ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับระบบระบบติงที่ให้เมื่อคืนนี้นะครับผมก็วันนี้ก็เหมือนเดิมฝากระบบตุงระบบติงได้เหมือนเดิมนะจ๊ะพูดคุยกันไปฝากระบบถึงว่าติงกันไปนะครับผมหนุกหนานกันไป จะเอายังไง วันนี้ใครเป็นราเมะครับต้องรอดูครับผมเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์
เธอมาตลอดแต่เธอ
ไปกอดกับใครเขาฉันตามติดแล้วฝากทุกคนด้วยนะครับในนี้ตอนนี้ กี่โพสต์แล้วหลายหลายร้อยอยู่นะที่มาเต้น cover กันอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนไปเต้น cover